กดยังวะ เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบด้วย
พบ
ครับผมไม่ใช่
นัดพบ
หลายภพ
พลังหมายพบ
เอาละครับก็ กูว่าเอาเทปใหม่ดีกว่า
อย่าออกคารินัท
ได้จัดไป
เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมเอิร์ธทูเกมมิ่งนะครับก็อยู่กับ ใครบ้างเอ่ย
ตืดๆอยู่กับ My O My Channel ค่ะ
ครับผมแล้วก็
ลีโอเกมแคสเตอร์ค่ะ
ครับแล้วตัวสุดท้ายครับผมเอ้ยแล้วคนสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
จริงๆก็
<laughs> ตัวนี้ปัจจัยหลัก
ผมนับเป็นตัวแล้ว
ซึ่ง
จริงๆคนมันต้องนับเป็นคน
เอาละครับ
ผมมีชื่อว่าอบกรอบครับอายุ18ยังโสด
นะ
ยัง
ยังโสดด้วยโปรโมทที่คนโสดเนาะ
นา เปิดตัวเปิดใจออกมา
ควักหัวใจออกมา
แล้ว
<laughs> แฟนเก่า
ทำไมโสดให้ตบครับผม
น่า
เอานะฮะวันนี้เราก็
โสดมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้น
กูเงียบเลย มุกมึงมาทีนี่กูเงียบเลย นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันนะครับผม
เมื่อกี้บอกไม่เล่น
เออเมื่อกี้บอกไม่เล่นบอกเล่นนะ
เกมนี้มันไม่
ผิดคำพูดคำพูด
ช่อโก
ผิดกฎหมายผิดกฎหมายเนี่ยไปโรงพักตอน
นิสัยช่อโก
โอ้โห
นี้เลย
มาตึง
ผิดกฎหมายเดี๋ยวนี้ไป
ทำไมมาต้มตุ๋นเราอย่างนี้
ไม่ต้องตุ๋นต้องตุ๋นก็ค่อยกินต้องกินสดอ่ะ
ไม่ได้ต้มอย่างนั้น
เอาละครับก็
อ๋อ
ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า เป็นไงเดีย เกมที่เราจะเล่นอ่ะมันไม่ต้องเข้าอะไรเว้ยอาจจะเข้าทอล์กเว้ย
นิสัยช่อโก เราบอกไม่ต้องเข้าอะไรแต่เขาท้อง
นี่
นิสัยช่อโกไง
มาเข้าคุกตรงนี้เลยไปเร็ว
เอากุญแจมือจับกูไปเล่นที่บ้านเลย
งำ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  อร่อยจุง
นะฮะ
กินอะไรไปบ้าง
ปลาเส้น
วันนี้เราจะมากินปลาเส้น
ก็ เราจะผัดกันถามนะผัดกันถามเรานะ ซึ่ง ผู้ชายจะอยู่กับผู้หญิงไม่ได้ ต้องทะเลาะกับผู้หญิง เราจะมีเรื่องเรื่องนึงให้ตั้งกันมาว่าจะเอาเรื่องอะไรแล้วก็เถียงกันเรื่องนั้นว่าอะไร แบบ ข้อเสียข้อดีอะไรก็ว่ากันไป
อืม
ออกแนวโต้วาที
เป็นการถกประเด็น เป็นการถกประเด็นตัววันทีมันเด็กหน่อย
โอ้โห
ให้ ให้โหมดตัวอักษรด้วย อ่ะเอาเป็นเกมนะคุณ
อ่ะ
เอาเป็นชื่อเกมเกมหนึ่งอย่างที่ทุกคนเคยเล่นแล้วครับแต่ว่า
GTA เหรอครับ
ไม่ใช่ จะให้เป็นตัวอักษรแล้วก็คิดกันเอาว่าจะโต้เรื่องเกมอะไรว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรก็ว่าไปครับ
อย่างนี้นี่เอง
อ่ะผมให้ตัว M ไปละ
เอ็มเล็กเหรอ
เอ็มใหญ่ไหม
ใหญ่
ไม่ใหญ่
มึงก็ดูในข้อความดิ
โอ้โอ้โอ้เอ็มเอ็มใหญ่เอ้า
ตัว M มันคืออะไร มันใหญ่คืออะไรอะรู้จักตัว M เล็กอ่ะขยับขาให้เป็นรูปตัว
มันคือ
M อ่ะ
ยังไงอะเออ
เอาคิดกันเอาว่าจะเอาเกมอะไรในหมวดตัว M
เออ
ที่เป็นตัว M เหรอ
เอ็มสตาร์ไง
อ่ะไอ้จะ
เออสตาร์
ยังไงวะตาตาไม่เท่าไอ้เนี่ยไม่เท่า
แล้วเล่น
เอ็มสตาร์
เกียร์สลิ
มึงทำไมไม่เอามาริโอวะ
ไปสักไกล
แหม
กอดใกล้ตัวเราไม่เอาหรอกนะ
เอ้ย โอ้โหไม่เคยเล่นกันหมดแม่งไม่เอาเอาไปบางคนมันไม่เคยเล่น
เฮ้ย
แหม
โอเค
โอเคครับมาริโอก็ นะฮะ เกมมาริโอเนี่ย ถือว่าเป็นเกมชนิดที่
หัวร้อน
เดี๋ยว
อ๋อมันคือเกมของดารา
เดี๋ยวใครจะเลือกใครจะเอาข้อดีใครจะเอาข้อเสีย
ทำไมครับ คนละมาริโอ
ฝ่ายไหนเอาข้อเสียฝ่ายไหนเอาข้อดี
เลยเสียให้ผมก็ได้ครับ
เรื่องเสียให้ผมก็ได้งั้นผมกับคุณลอยเป็นข้อเสียแล้วกันคุณไมค์ครับ คุณ
คือข้อดีใช่ไหม
แมวน้อยนี่ข้อดี เชิญ
เมียวเนาะ
อ่าแมวน้อยจัดการเลยแมวน้อย
ข้อดีก่อนนะข้อดีนะยกมาข้อดีมาริโอมีอะไรบ้าง
แมวน้อย แมวน้อยจัดหนักๆนะเอาแบบเต็มเต็มหน้าเลยนะแมวน้อย
ตายแล้ว
ตายแล้ว
อ่านเลยสิ
กระเทยตายตอนไหนตายตอนเจอกันทำไม ตายแล้ว
มุกฉลาด
ว้าย ว่าคุณฟิลไม่ใช่อย่างนั้นมันต้องแบบว้ายตายแล้วอะไรอย่าง
ก็
เดี๋ยวทุก
งี้
ผมไม่ใช่กระเทย
คนหยุด คนหยุดคนหยุดตัว M ตัว M ลืมไปแล้วเหรอ คุณเป็นกระเทยอะไรครับ
นอกเรื่อง
นอกเรื่องไปไกลเลย
อ่ะ
บอกแล้วไม่ไปหาคุณเจเจ
ว่ามา เอา
คลิป
ฝ่ายข้อดีก็โต้มาดิครับผม
ข้อดี มันก็สนุกไงเพลินเก็บเห็ดไปวันๆอะไรอย่างงี้
สนุก เก็บเห็ด
บ้า
คนละเห็ดแล้ว
วันละเห็ดเห็ดอะไร
เป็นหูหนู
เห็ดนางฟ้า
เห็นฟังฟังเห็ด
เห็ดหรือฟาง
เป็น
เพาะ
จริง
อร่อยเลย
อ่าก็ดีไปแล้ว
พอดีไปแล้วข้อเสียครับคุณร้อยครับ นี่คุ
คือหัวร้อน
ณแมวน้อยต้องเจอเราเว้ยโอ้ ข้อเสียมันทำให้เสียสายตาเล่นไปเพลินนิดเนี่ยมันเสียสายตาเว้ย โตมาโตมา
เสียก็เอาไปซ่อม
ไม่เฮ้ย
อ่ะ
มึงตกลงข้อดีข้อเสีย
แต่ฝ่ายดีมันก็มีไงมันทำให้แบบคุณสนุกค่ะว่าคุณเข้าไปเล่นอย่างเงี้ยอ่ะ
สนุกตรงไหนวะหัวร้อนจะตายแบบตกบ่อ
เอาคุณว่าเกมแรกที่คุณเล่นน่ะในชีวิตอ่ะมันจะมีอะไรนอกจากพวกมาริโอ
ดอทเอ ไม่ผมเล่นดอทเอเกมแรก
อ่ะถึงว่า
ไม่
เกมแรกผมเล่นดอทเอ
โอ้ย
ใช่เกมแรกผมจับคอมดอทเอเลย
ใครก็ได้เขาเอาอบกรอบไปเก็บชี
เข้าโรง
ไม่อบเลย
เขาถึงขั้นเข้าโรงเลยครับ
แล้วบอกให้โต้แล้วก็มาใส่อารมณ์
พอลงนะ